ซ้ายชาขวากาแฟเลย
แบบทำให้เราแบบไม่ได้ยินอะไรใครเลย
อ่า
เออแบบ คู่แรกเลยเหรอ
มาหน้าตื่นเต้น ตื่นเต้น ชกนะชกชก
คู่หนึ่งไก่ทีมขาว จะพันมือในห้องนี้ พอพันมือเสร็จ พอเขาเทปเสร็จ warm up ยืดตัวพันมือ
แล้วก็ทุกคนห้ามทาน
จะได้เอามาใส่เอามาเช็คทุกอย่าง
อันนี้คู่หนึ่งครับ จอร์ดกับแม็กซ์สามเมตรเป็นครับ
ตอนนี้เราก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อยนะครับอยู่กับพี่แม็กซ์สามเมตรนะครับผมผ่านคู่แล้วครับเราชมคู่เราในวันพรุ่งนี้ครับผมเราติดตามชมนะครับวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่สนามมวยลุมพินีนะครับเจอกันครับ
ตั้งตัวเปล่าเลยขอเก็บ
พี่เกมไม่มาหรอพี่ก็
เอาแล้วโอเคครับ
เจ็ดสิบสี่พอดี เฉียดเฉียดเลย นี่ขาวที่ห้าช่องนะ ทีวี นายนะครับหน้าลิฟต์อ่ะ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่บิ๊กนายด้วยนะครับพรุ่งนี้ ได้ข่าวเป็น tag team ใช่ไหมครับ
ทีมครับ
tag team กับใครนะครับ
กับผมคู่กับพี่บอสบอดี้ฮีโร่ต่อยกับพี่บอยหรือของแล้วก็พี่ยงนะครับ
โอ้ยเดือดแน่นอนนะ
ก็เวทีพังอ่ะบอกเลย
บอกเลยว่าฮกสแมช
แน่นอน
ว่าพี่ต้องแบบ
อ่าแน่นอนจัดไป
จัดกันประจำ หมามือหนามากเลย
มือหนามากแต่ว่าพอลองจับแขนแล้วเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โห คือคืองัดข้อเนี่ยคือแค่พอจับเนี่ยคือจะรู้เลยว่าแบบ คือผมใหญ่กว่าก็จริงนะแต่คือผมโดนหักแขนเล่นแน่ๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้เนี่ยมันแข็งมากเลยอ่ะ เออ
นี่มือใหญ่
ไม่ว่าแข็งมากคือจับก็รู้เลยว่ามันเออ
ใช่ไหม
เจ็บเลย
แล้วเรา
นี่พี่ไม่ค่อยมีประ
เฮ้ย เฮ้ยถ่ายคลิปไปทีแล้ว
จบ
อยู่ในช่องคุณนะ นี่นะครับผมถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมอยู่กับพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับผมสวัสดีครับนี่มาต่อยในกติกาอะไรนะครับ
มวยไทย
โอ้ เบิ้ลต่อยกับใคร
ต่อยกับพี่โจลงครับ
พี่โจลง ไม่เคยชกเลยยังไม่เคยชกเลยครับ